สำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาปวดข้อบ่าไหล่ล้าวลงไปแขนนะคะ ชาปลายนิ้วมือ หรือว่าจะเป็นปวดสะโพกเอวล้าวลงไปขานะคะ ชาปลายเท้า ลูกหนูแนะนำสองตัวนี้เลยค่ะ ยูโปรเฟกและยูนิออยค่ะ ตัวยูโปรเฟกนะคะจะช่วยเสริมสร้างกระดูกอ่อนนะคะ พร้อมทั้งสร้างหมอนรองกระดูกขึ้นมาใหม่นะคะ ส่วนยูนิออยนะคะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูระบบประสาทและเส้นประสาทค่ะ ให้กลับมาทำงานได้ปกตินะคะ พร้อมทั้งได้รับรางวัลไซนิกนะคะ จากประเทศแคนาดาและประเทศเกาหลีใต้ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ลูกค้าที่สั่งยูโปรเฟกและยูนิออยไปนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าตอบโจทย์กับอาการที่เป็นอยู่แน่นอนค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาปรึกษาอาการกับลูกหนูเนี่ยก็สามารถสายด่วนตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาในข้อความทางเพจ Facebook ได้เลยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำอยู่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกหนูขอตัวไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ